สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดู ฟาร์มวัวเล็กๆของชาวบ้านที่เลี้ยงกันเองนะคะ แต่คุณภาพของวัวนี่ถือว่าสุดยอดมากๆเลย เนี่ยค่ะ ค่ะจะเลี้ยงกันไว้หลังบ้านไว้ข้างบ้านตัวเอง จาก1ตัวตอนนี้ก็เป็น5ตัวแล้วค่ะ นี่คือคลอดลูกเอง โอ้โอ้โอ้
อันนี้ตอน4 เดือนมีคนมาให้40,000ให้ไป
40,000 4 เดือนให้40,000ตอนนี้น่าจะ เท่าไหร่แล้ว <laughs>
ตัวนี้ไม่ได้แล้วตัวนี้ไม่ทำพันแล้ว
โอ้อันนี้น้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่น่ารักมาก ชื่ออะไรเอ่ย
คือเพชรพลอยลูกสาว
เพชรพลอยอ๋อ
KF ลูกสาว KF31
ลูกสาว KF31 เนี่ยค่ะ สมบูรณ์มากค่ะสมบูรณ์แบบมาก นี่ค่ะโอ้ยสวยสวย อาจจะตัวเล็ก น่ารักมากเลย
แต่บางโพสน่ะมาเลยเด้
<laughs>
โพสมือในโมโคน
ยังไม่ขายนะคะยังรอให้โตเต็มที่กว่านี้ก่อน โอ้อันนี้อีก อันนี้ก็แม่ลูก
ยาหันพ้น
โอ้ดูแย่งกันกินอาหาร นี่ค่ะ โรงเรือนก็ทำแบบง่ายๆค่ะนะ <laughs> นี่เป็นของ พี่สมค่ะอยู่บ้านนนแดง แต่ยังไม่ได้ขายนะคะจะเลี้ยงไปเรื่อยๆก่อน ดูความน่ารักของน้องวัว สมบูรณ์ค่ะสมบูรณ์มาก อันนี้ในเดือนแล้วนะ
อันนี้14 เดือนนะ
14 เดือนตัวนี้14
ลูก
เดือน
SK 520
SK 520
มีพันของมัน
อันนี้ก็จะเป็นฟางที่อัดจากนาของตัวเองค่ะเนี่ย พอเก็บเกี่ยวเสร็จก็ให้รถเขามาอัดให้ ไว้เก็บกินหน้าแล้งนะ ที่มีหญ้าน้อยๆค่ะ ช่วงกลางวันพี่เขาก็จะปล่อยให้กินหญ้า ตามข้างๆบ้านเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกคอกหนึ่ง อันนี้ที่ซื้อมาจากฟาร์มของลุงวิเชียรนะคะ อันไหนของลุงวิเชียรนะนุ่นเนาะ อันไหนที่ซื้อมาจากฟาร์มลุงวิเชียร โอ้ย นี่ค่ะตัวนี้โอ้ยอ้วนขึ้นมากเลย แต่เห็นว่าไม่ท้องนะคะวันนั้น ก็เลยมาผสมพันธุ์ใหม่ผสมเอง นี่ตอนนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์มาก เจ้าของเขาเลี้ยงดีค่ะเลี้ยงดีมาก เนี่ยก็เป็นโรงเรือนง่ายๆค่ะทำขึ้นมาเอง นี่ก็เลี้ยงไว้หลังบ้านเหมือนกัน นะคะ นี่ ได้อะไรมาเอ่ย อาหารน้องวัว มีอะไรเป็นส่วนผสมบ้างนะ
กากข้าวโพด
กากข้าวโพด
รำ
กากข้าวโพดกับรำ โอ้โห โอ้ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้กิน
โอ้เราจะเปิดเองแล้วนะ
เดี๋ยว
<laughs> โอ้ โอ
เดี๋ยวให้ก่อนให้เดี๋ยวให้ทางนี้นิดนึงก่อนแล้วค่อยแบ่งสามส่วน
้ มันได้กลิ่น มาเดี๋ยวมันกระโดดออกมาแบ่งทางนี้ก่อน
มาทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนลูกทางนี้ก่อน
โอ้ได้กลิ่นไม่ได้เลยกระโจนใส่ เนี่ยค่ะ น้องชอบมาก
ลูกเดี๋ยวนะ
อ้วนขึ้นมากเลยเนาะโอ้
โอ้อะไรวะ
ทำอะไรน่ะติดคอ <laughs> ตะกละเกินเคี้ยวไม่ทัน อันนี้ตัวเล็ก
เอาเร็วเพชร
อันนี้เป็นลูกของตัวนี้ป่ะพี่มันนี่
อืม
อ๋อ เจ้าตัวน้อยนี่เป็นลูกของตัวนี้ ชื่ออะไรนะ เนี่ย
โชค
บุญโชค
อืม
แม่นำโชค
แม่บุญมา ลูกชื่อนำโชค
แม่บุญมา แม่บุญมาตัวนี้ ลูกชื่อนำโชคใช่ไหม
ใช่
พอมาอยู่ด้วยก็ได้โชคลาภบ่อยๆเจ้าของถูกหวยบ่อยมาก งวดก่อนก็ถูกหลายบาท <laughs> พอถูกเสร็จก็ซื้อวัวมาเลี้ยงเนี่ยค่ะ ต่อยอดด้วยการซื้อวัวมาเลี้ยง
จมูกนะ
น้องก็ชอบกิน
อ่ะกินน้ำหมดเลยนะ
เนี่ยค่ะ เป็นเปลือกข้าวโพดกระดำอ่อน
เฮ้ อะไรทำไม พอเลยพอเลย อ่ะ ไม่ชอบฟันด้วย
อ๋อ อันนี้ห้อยฟางให้เขามากินเองใช่ไหม
อืม
โอ้ นี่ค่ะ
อ่ะ
ไม่ให้เขาเหยียบให้มากินเอง อันนี้ไอเดียดี ถ้าวางในพื้นมันก็เหยียบเนาะ นี่ค่ะ ไอเดียดีมากเลย นี่ อยาก กินตอนไหนก็ไปกินเอง อย่าพ่นใส่นะ ถอยก่อน <laughs> นี่ค่ะ เป็น อาชีพเสริม มายามเย็นก็มาดูวัวเลี้ยงวัว กลางวันก็ปล่อยไป กินหญ้าแถวทุ่งนาค่ะ ตอนเย็นก็เอาเข้ามาในคอกแบบเนี้ย ค่ะ นี่ มีฟางมีอะไรให้กินตลอด
เลย นี่ก็ทะเลาะกันดูสิสองตัวนี้
<laughs> หมาก็เยอะค่ะ หมา เนี่ยค่ะ พาไปชมดูเผื่อเพื่อนๆท่านใดอยากเลี้ยงก็ดูประมาณนี้ค่ะ เลี้ยงไว้ในบ้าน เป็นอาชีพเสริมได้เหมือนกัน อ๋อ อันนี้ก็กางมุ้งให้เขา กางมุ้งกันยุงกันแมลงตอนเย็น เนี่ยค่ะ สังเกตเขาจะมีมุ้งให้ กันยุง นี่ค่ะ โอเคค่ะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ